สวัสดีครับผมป้องแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะครับ เหมือนวาร์ปมาจากกรุงเทพนะครับ ออกตี 4มาถึงจอมทองแล้วตอนนี้เป็นเวลา 11:29 จรวดมากบอกก็จริงๆก็ไม่จรวดนะครับ ถ้าเกิดเราออกเช้า จริงๆคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยคิดนะครับว่า อย่าง ออกตี 4เนี่ย การออกจากบ้านตี 4เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาเพิ่มในการเดินทางขึ้นมาอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง ลองคิดตามผมครับ คนส่วนใหญ่เนี่ย ออกจากบ้านก็ ตื่นเช้าก็ออกสัก 8-9 โมงใช่ไหมครับ ถ้าออก 8 โมงเนี่ย กับออกตี 4เนี่ย ก็ได้มาแล้ว 4 ชั่วโมง ขับรถจากกรุงเทพมาจอมทองเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันประมาณ สัก 8 ชั่วโมงได้ 7-8 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งก็ถูกแล้วเนี่ยครับ 11:30 ผมมาถึงละ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโหยขับเร็วมากเลย ที่จริงคือไม่ใช่นะครับ ก็คือตื่นเช้าออกเช้าไม่มีรถนะครับ ตื่นตี 4ไม่ใช่ตื่นตี 4ตื่นตี 3:30ออกตี 4ก็เหมือนได้ save เวลาเนี่ย มาถึงก็มาพักที่นี่ คืนนี้เราพักกันที่จอมทองก่อนนะครับที่นี่คือ ชื่อ บ้านสวนอินทนนท์นะครับ ก็ผมก็ดูเอาแบบใกล้ๆแบบแถวตีนดอยอินทนนท์นะครับ จะได้พรุ่งนี้ขึ้น เช้าๆหน่อย ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะขับมาถึงแบบ เย็นๆบ่ายๆเลย ก็เลยไม่อยากจะยิงขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ กลัวเหนื่อยเกิน ก็เลยมาพักที่นี่ก่อน ก็ห้องก็เป็นห้องปกตินะครับ นี่ให้เด็กๆออกกำลังกันขยับเขยื้อนบ้างนะครับ ก็จองไว้เป็นเตียงใหญ่1นะครับ เล็ก1เพราะว่าลูก2คนก็นอนกับคุณแม่เขาก็นอนกับผมอยู่แล้ว แด่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันตะกี้ถามแล้วก็จะไปกินข้าวซอยนะครับ มีที่เขาแนะนำไว้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะ อร่อยหรือเปล่าครับ
Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know you're cold? Shame on you, should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, survived it. Now you're all gone, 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 my friend.
Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling twice.
แล้วครับข้าวซอย กะโลง กะโลง มีรูปมะพร้าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ ที่โรงแรมเขาแนะนำมาก็ดูน่ากินดีนะ มี หมูสะเต๊ะไก่ย่างไปเราเข้าไปนั่งข้างในกันดีกว่า ไป ครับที่ร้านข้าวซอยกะโลงนี้นะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยทำจาก กะลามะพร้าวอย่างที่เห็นเลยนะครับคำว่ากะโลงเนี่ยแปลว่ากะลานะครับ ตามที่สอบถามมา วันนี้เนี่ยเนื่องจากเรามาถึงเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากินข้าวกันที่นี่ก่อนที่นี่เนี่ยจะดังเรื่องข้าวซอยนะครับ เสร็จจากที่นี่ก็เดี๋ยวเราจะแวะไปที่น้ำตกแม่ยะ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่นะครับ ก็จะไปลองดูกันเพราะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ผมพาเดินดูรอบๆนะครับที่นี่ก็เน้น กะโหลกกะลา เต็มไปหมด มีหมูสะเต๊ะนะครับ แล้วก็มี ไก่ย่าง ย่างน่าจะดี มี นี่คืออะไรครับห่อหมก
หมกหมูเจ้า
หมกหมู ไก่ย่างโหน่ารัก ที่นี่เขาเน้นแบบว่าทุกอย่างเป็นกะโหลกกะลากะโหลกกะลา <laughs> ฟังแล้วกะโหลกกะลามาก ไหนดูวันนี้มี อันนี้ข้าวซอยนะครับ เป็นเส้นใหญ่ๆ แล้วก็มีไก่ มี ขนมจีน น้ำเงี้ยวหมู ในข้าวซอยเนื้อ เพราะเรากินเนื้อ เดี๋ยวเราลองมากินกันว่า อร่อยไหม เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกต น้ำเขาก็ น่ารักดีนะ น้ำอะไรวะ น้ำเปล่า เนี่ยแบบนี้ไม่มีแก้ว <coughs> มาผมรีบชิมก่อนที่มันจะหายกรอบ อันนี้เป็นข้าวซอยนะครับ <laughs> หน้าตาเหมือนมิกกี้เมาส์ <laughs> มีหู ก็ทำน่ารักนะครับ ก็มีแบบนี้มา เราก็แน่นอน แฟบใส่ซะก่อนปึ๊บ เราก็บอกผมเป็นคนผมกินหอมแดงเยอะนะครับ ผมใส่ทุกอย่างเลย ใส่หมดเลย ใส่ทุกอย่าง ปึ๊บปึ๊บ มา โอ้ ช้อนส้อมยังเป็น แบบนี้เลยนะครับ มา เราต้องมาชิมน้ำซุปก่อน ใช้ยากมากเลย แต่ก็ถือว่าเก่งนะเขาดัดยังไงเนี่ย อร่อย กะทิดีอะไรไม่รู้กะทิกระป๋องไม่รู้ อร่อย ผมเอาเป็นว่าอร่อย เดี๋ยวเป็น คือเนื่องจากช้อนเขาเป็นช้อนแบบว่า แนวมากนะ <laughs> ให้กินยาก Confirm ว่ามาจอมทอง แวะร้านนี้ได้ อันนี้ข้าวซอย ผมลอง ผมจีนน้ำเงี้ยว ก็เหมือนกันนะครับมาแล้วก็เข้าใจทำน่ารักดี มา เฮ้ย เราต้อง แล้วก็ใส่ผักเล็กน้อย นะครับ นี่ ดอกเงี้ยวอ่ะเหมือนเดิมชิปซุปก่อน เผอิญเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนผมมาไปเชียงรายแล้วผมกินร้านหนึ่งซึ่ง รสเขาจัดจ้านมากพอกินในนี้มันก็เลยแบบ ด้อยไปนิด แต่ก็อร่อย แต่อันนี้อร่อยจริง อันนี้ผมว่า ยัง ไม่ถึงกึ๋นเท่าไหร่แต่ก็อร่อยนะแต่ข้าวซอยเนี่ยอร่อยจริง เดี๋ยวให้แฟนผมทาน ให้จบได้
หาเนื้อก่อนหาเนื้อก่อน ไม่ต้องหาเนื้อ
<laughs> ไม่คือต้องบอกว่า น้ำซุปอะกะทิเขาแบบโอเคอะกินแล้วอร่อยอะกินแล้วอร่อยชอบนะครับตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับ <coughs> สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก็คือ ถ้วยเขา ก็ใหญ่ประมาณนี้เนาะ ผมเนี่ยถือว่าตัวเองเป็นคนที่กิน จุนะครับเรียกว่ากินโหดก็ได้นะครับ ผมกิน2ชามเนี้ยไม่หมดขนมจีนน้ำเงี้ยว1ข้าวซอย1อิ่มมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามา ผมแนะนำให้สั่งทีละจานก่อนนะครับไม่ต้องรีบ เขาให้เยอะครับเขาให้เยอะ ถึงแล้วนะครับน้ำตกแม่ยะ แม่ยะโอ้โหเบิ่มเลยนู่นเห็นไกลๆโอ้ใหญ่จริงว่ะ
ไหนบอกเล็กๆไง
ใช่ไม่เขาบอกอันนี้คือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ใช่ ถ้าจำมาไม่ผิดนะเดี๋ยวขอไป Google เลยอีกทีหนึ่งแต่ว่า ก็จำได้ว่าเป็นแบบนี้นะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับน้ำตกแม่ยะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย สวยมากๆจากไกลๆนะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆแน่ ปกติผมก็ไม่ได้แบกเป้อย่างเงี้ยนะ แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าต้องเอาเลนส์อะไรไปบ้างก็เอาไปหลายๆอันแล้วกัน
พี่เล่นกับของเล่น monster ได้ไหม
มาทางก็เป็นอย่างนี้ มี พี่หมาเจ้าถิ่นมา ต้อนรับตามระเบียบ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน ไม่รู้เดินเข้าไปไกลขนาดไหนเหมือนกันแฮะ ว่าง่ายๆคือตรงนี้นะครับเป็นเส้นทาง <coughs> ที่เราจะต้องเดินจากลานจอดรถมานู่น ไปที่น้ำตก คุณ ที่ข้างหน้าเขาบอกว่า600 เมตรนะครับ ก็ ครึ่งโลนิดๆแต่เผอิญเป็นครึ่งโลนิดๆที่ เป็นลักษณะขึ้นเขานะครับ ก็อาจจะ เหนื่อยนิดนึง แค่ดูแค่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะสวยแล้ว เพราะว่าข้างล่างเนี่ย ดูน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะเนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาเลย ก็ มีมอเตอร์ไซค์มาด้วยเด็กๆระวังมอเตอร์ไซค์ลูกเด็กๆระวังมอเตอร์ไซค์ โอเคนี่เด็กๆเริ่มเหนื่อยกันแล้วครับ เพราะตรงนี้เริ่มชันละ ก็ ถ้าดูในกล้องไม่รู้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า นี่คือ ชันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับก็ระหว่างทางก็ สวยดีนะครับ ร่มรื่น วันนี้อากาศเย็นตะกี้ตอน ลงมาจากรถเนี่ย เขาบอกว่าในรถเราบอก24 องศา นี่ขนาดตอนกลางวันเลยนะ มีป้ายแล้วครับ ป้ายให้กำลังใจ เดินมาได้200 เมตรแล้ว อีก400 เมตร อีก400 เมตร สู้ๆถึงส่วนที่เห็นเป็นน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง โอ้สวยจริงใหญ่จริง ใหญ่ ใหญ่จริง น่าจะมีทางลงเพราะเห็นมีคนลงอยู่ เรา ไปต่ออีกนิดนึง ถัดจากตรงนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเดินตรงต่อไป200 เมตร ไป200 เมตรไป นี่เห็นน้ำตกแล้วครับ นู่น เริ่มเลย อ่ะ สมแล้ว ก็เข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่นะครับเดี๋ยวถ้าตีนน้ำตกนี่น่าจะยิ่ง ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค แล้วเราก็เดิน มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกแม่ยะ ใหญ่โต อลังการ มากกว่า ที่เห็นในกล้องมากมาย ใหญ่จริง เฮ้ยนี่ใหญ่จริง ผมอาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวเยอะมั้งครับ เนี่ย เป็นน้ำตกที่ใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเที่ยวมาในไทยแล้วเนี่ย ต้องไปเที่ยวเยอะกว่านี้นี่เที่ยวน้อยไปหน่อย เลยไม่เห็นที่ที่มัน ใหญ่ มาต้องพยายามเก็บรูปสวยๆ
When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life throws lemons, just call on me.
คือผมจะบอกว่า น้ำตกนี่มันใหญ่อลังการจริงนะคุณ <laughs> ให้เปรียบเทียบเนี่ยนี่อันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มองขึ้นไป นี่คือเพื่อนผม นี่คือเขาอยู่ใกล้น้ำตกมากกว่าดู ตัวกระจิ๊ดหนึ่งอะ เนี่ย คือ ใหญ่ ใหญ่มากสวยมาก ถ้าใครมา เชียงใหม่นะครับหรือว่าจะขึ้นดอยอินทนนท์แนะนำให้มาพักแนะนำให้มาเที่ยวนะครับตรงนี้สวยจริงๆสวยจริงๆนี่สวยมาก ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในวันแรกของ road trip ภาคเหนือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน 8 วัน 7 คืนของเรานะครับวันนี้เราขับรถมาไกลนะครับจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่แล้วก็เลยมีเวลาเที่ยวแค่ที่น้ำตกแม่ยะที่เดียวส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันยังไงเชิญรับชมได้ในตอนต่อไปเลยนะครับหวังว่าก็พอจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่อยากจะมาเที่ยวภาคเหนือนะครับอาจจะอยากมากับครอบครัวเหมือนกับผมหรือว่าอยากจะมากันเองก็ไว้ลองใช้เป็นไอเดียดูครับครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ